ในการทำสมาธิ สมาธิคือความตั้งใจมั่น เราเอา จิตผู้รู้ จิตของเราเนี่ย ให้มาตั้งมั่น อยู่กับกาย อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรกายของเรา อยู่กับกาย กายมีอะไรได้บ้างลมหายใจก็ได้การเคลื่อนไหวอิริยาบถก็ได้การทำงานในปัจจุบันก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ทำงานอะไรไม่ได้เคลื่อนไหวอิริยาบถอะไรนั่งอยู่เฉยๆตอนนี้ เราก็ รู้สึกลมเข้าลมออกไป พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนเรื่องของอานาปานสติ ทำอย่างไร พระองค์ก็ให้ เอาจิตมารู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกนะ พระองค์บอกว่าเมื่อหายใจเข้ายาว เราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมว่าหายใจออกสั้น ให้เราเนี่ยทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง นะแล้วทำกายสังขารให้ลำงับ วาจาลำงับกายลำงับ สงบวาจาสงบกาย นะทำจิตให้นิ่งมีอารมณ์อันเดียวนิ่งอยู่กับลมหายใจ ระวังเรื่องความตั้งใจที่มากเกินไป นะ จะทำให้เกิด การรู้สึกไป ปรุงแต่ง ลมหายใจ ทำให้ลมหายใจสั้นยาวเบาแรงผิดปกติผิดธรรมชาติ ที่ตัวเราเองเคยหายใจอยู่ การหายใจทำเหมือนกับนั่งเมื่อสักครู่นี้ ก่อนนั่งสมาธิ มันหายใจปกติอย่างไร ก็ปล่อยให้หายใจปกติไปอย่างนั้น ไม่ต้องไปปรุงแต่งให้มันสั้นมันยาวมันเบามันแรง เอาจิตมารู้สึกลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออกเท่านั้น ถ้าใจของเราเนี่ย เคลื่อนออกจากลมหายใจ ไปรับรู้ ความคิดความปรุงความแต่งจะเป็นอดีตอนาคตก็ตาม ออกไปรับรู้ความรู้สึกพอใจไม่พอใจสุขทุกข์ก็ตาม ก็ให้พยายามตั้งใจ ละความเพลินในความคิดนั้น แล้วเอาจิตกลับมารู้อยู่กับลมหายใจเหมือนเดิม ทำเท่านี้ นะ เราลองทำเท่านี้ก่อนนะ1 ชั่วโมงนี้ทำเท่านี้ รู้ลมหายใจเข้าไว้ นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าบอกกับภิกษุว่าอย่างไรนะ ให้เป็นผู้ไม่ลืมหลงในลม นะอย่าลืมลมนะผู้เจ้าสั่งแล้วว่าอย่าลืมลมหายใจ เราก็พยายามทำความรู้สึกจิตของเราอยู่กับลม เข้าลมออก มันหลุดไปก็ไม่ต้องไปโมโหมันหรอกมันเป็นธรรมชาติธรรมดาที่มันจะหลุดออกไป หน้าที่เราคือเมื่อรู้ว่ามันหลุด เราก็เอากลับมาลมแค่นั้นสบายๆไม่ต้องไป โมโหไปไม่พอใจ ว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นไม่เป็นไร จิตขยับออกไป ละความเพลิน ดึงกลับเข้ามารู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆหลุดออกไปอีก รู้ตัวขึ้นมาก็วาง กลับมาลมหายใจ คิดซะว่าตอนนี้เราจะไม่คิดอะไร วางภาระหน้าที่ วางความกังวล ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนเรานั่งอยู่คนเดียวรอบข้างไม่มีใคร นั่งอยู่ในที่วิเวกหลีกเล้นผู้เดียว ไม่ต้องสนใจอะไร เราฟังเสียงระฆัง ระฆังตีแล้วค่อยเลิก ระฆังยังไม่ตีนั่งไปเรื่อยๆสบายๆ ปวดเมื่อย ช่วงนี้ถ้าอยากเปลี่ยนอิริยาบถก็ เปลี่ยนได้ไม่เป็นไร ขณะเปลี่ยนอิริยาบถ ก็ให้มีความรู้ตัวอยู่กับการเปลี่ยนอิริยาบถ จะขยับแข้งขยับขาก็ขยับแต่รู้ตัวอยู่ตรงนี้ ขยับขาแข้งเสร็จเข้าที่แล้วก็ รู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกต่อไป ก็ ลองนั่งไปสักพักหนึ่งนะ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ก่อนพระศาสดาปรินิพพาน พระองค์ ทิ้งคำไว้หนึ่งคำคือเป็นผู้ไม่ประมาท ผู้ที่ประมาทคืออย่างไรคือผู้ที่ไม่สำรวมอินทรีย์ ผู้ไม่สังวรสำรวมอินทรีย์คือผู้ประมาท ผู้สำรวมอินทรีย์คือผู้ไม่ประมาท การสำรวมอินทรีย์ ก็คือการเอาจิต มาตั้งอยู่ในอารมณ์อันเดียว ที่พระองค์ให้ตั้งไว้ก็คือกายคตาสติ ที่พระองค์เปรียบเหมือนเตา หดอวัยวะ คือหัวแขนขาไว้ในกระดองฉันใด ภิกขุพึงตั้งมโนวิตก ไว้ในกระดองคืออารมณ์การภาวนา มารผู้มีบาปจะทำอันตรายเธอไม่ได้ ถ้าจิตของเราเคลื่อนออกจากลมหายใจ ศาสดาให้เรา ละนันทิคือความเพลิน อย่าปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน พระองค์ตรัสว่าความเพลินใดความเพลินนั้นคือ อุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติ เป็นปัจจัยชรามรณะ โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ การที่เรานึกคิดเรื่องใดก็ตาม สิ่งนั้นเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เป็นเหตุให้ภพ เกิดขึ้น ภพเป็นเหตุให้เกิดชาติ ชาติเป็นเหตุให้เกิดชรามรณะ ความเกิดแก่เจ็บตายย่อมเกิดขึ้น ชรามรณะ เกิดมาแต่เหตุคือชาติ ชาติเกิดมาแต่เหตุคือภพ ถ้าเราละขาดซึ่งภพได้ ชาติชรามรณะ ก็จะไม่มี ภพเกิดขึ้นเพราะความที่เราเข้าไปเพลินในอารมณ์ เป็นเหตุให้ภพเกิด ศาสดาจึงสอนให้เราละนันทิคือความเพลิน ไม่เพลินอย่างยิ่งในภพ พระองค์จึงตรัสว่าพรหมจรรย์นี้เป็นไปเพื่อการละขาดซึ่งภพ ภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใด ดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไป ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป ย่อมมี ภิกขุทั้งหลาย ถ้าบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใด ไม่ดำริถึงสิ่งใด หรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไป ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้น ย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์ไม่มี ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้ว ไม่เจริญงอกงามแล้ว การบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไป ย่อมไม่มี ดังที่พระองค์ตรัสไว้การที่เราไม่คิดถึงสิ่งใด ไม่ดำริถึงสิ่งใด จะเป็นเหตุให้ วิญญาณนั้นไม่มีที่ตั้งอาศัย ไม่มีอารมณ์เป็นที่ตั้งอาศัย วิญญาณก็จะมาตั้งอาศัยในกายนี้เพียงอย่างเดียว เป็นเหตุให้ภพทั้งหลายนั้น ดับไปได้ เมื่อจิตของเรา ปราศจากนิวรณ์ทั้งห้าคืออกุศลทั้งหลายดีแล้ว กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ และวิจิกิจฉา ก็ให้พวกเราเจริญเมตตา การเจริญเมตตานั้น แม้กระทำเพียงชั่วเวลาสูดดมของหอม ก็มีอานิสงส์ มากกว่าการสมาทานซึ่งสิกขาบททั้งห้าประการ ดังที่พระองค์ตรัสไว้กับวาเสฏฐะว่า วาเสฏฐะ เมื่อภิกขุนั้น มองเห็นนิวรณ์ทั้งห้า ที่ตนละได้แล้วอยู่ ปราโมทย์ย่อมเกิด เมื่อปราโมทย์เกิด ปิติย่อมเกิด กายของผู้มีใจปิติ ย่อมสงบระงับ ผู้มีกายสงบระงับ ย่อมเสวยสุข จิตของผู้มีสุข ย่อมเป็นสมาธิ เธอนั้น ด้วยจิตอันเป็นไปกับด้วยเมตตา ย่อมแผ่ไปสู่ทิศที่หนึ่ง ทิศที่สอง ทิศที่สาม ทิศที่สี่ แผ่ไปตลอดโลกทั้งปวง ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำเบื้องขวาง ด้วยจิตเป็นไปกับด้วยเมตตา ไม่มีเวร ไม่มีพยาบาท ประกอบด้วยคุณอันใหญ่หลวง ไม่มีขีดจำกัด วาเสฏฐะ เปรียบเหมือนบุรุษเป่าสังผู้มีกำลัง ย่อมเป่าสังให้ได้ยินได้ทั้งสี่ทิศ โดยไม่ยากฉันใด ในเมตตาเจโตวิมุตติ ที่เจริญแล้ว ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกขุทั้งหลาย ฐานะห้าประการเหล่านี้ อันสมณะ พราหมณ์เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนามีอยู่ ห้าประการอย่างไรเล่า ห้าประการคือ สมณะ พราหมณ์เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่พึงได้ตามปรารถนาว่า สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา อย่าแก่เลย สิ่งที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา อย่าเจ็บไข้เลย สิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดา อย่าตายเลย สิ่งที่มีความสิ้นไปเป็นธรรมดา อย่าสิ้นไปเลย สิ่งที่มีความวินาศเป็นธรรมดา อย่าวินาศเลย ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมแก่สำหรับปุถุชนผู้มิได้สดับ เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เขาก็ไม่พิจารณาเห็นโดยประจักษ์ว่า ไม่ใช่สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา จะแก่สำหรับเราผู้เดียวเท่านั้น โดยที่แท้แล้ว สิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดา ย่อมแก่สำหรับสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่มีการมา การไป การจุติ การอุบัติ ก็เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว เราจะมามัวเศร้าโศก กระวนกระวาย ร่ำไรรำพัน ทุบอกร่ำไห้ ถึงความหลงไหล แม้อาหารก็ไม่ย่อย กายก็เศร้าหมอง การงานก็หยุดชะงัก พวกอมิตรก็ดีใจ มิตรสหายก็เศร้าใจ ดังนี้ ปุถุชนนั้น เมื่อสิ่งที่มีความแก่เป็นธรรมดาแก่แล้ว ย่อมเศร้าโศก กระวนกระวาย ร่ำไรรำพัน เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ ย่อมถึงความหลงไหล ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวปุถุชนผู้มิได้สดับนี้ ถูกลูกศรแห่งความโศก อันมีพิษเสียบแทงแล้ว ทำตนเองให้เดือดร้อนอยู่ ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุด เบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ สัตว์ที่ไม่เคยเป็นมารดา โดยกาลนานนี้ มิใช่หาได้ง่ายเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า เพราะเหตุว่า สงสารนี้ กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้น ได้เสวยความทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนาน เหมือนฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ภิกขุทั้งหลาย สงสารนี้กำหนดที่สุด เบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ สัตว์ที่ไม่เคยเป็นบิดาโดยกาลนานนี้ มิใช่หาได้ง่ายเลย สัตว์ที่ไม่เคยเป็นพี่ชายน้องชาย โดยกาลนานนี้มิใช่หาได้ง่ายเลย สัตว์ที่ไม่เคยเป็นพี่หญิง น้องหญิง โดยกาลนานนี้ มิใช่หาได้ง่ายเลย สัตว์ที่ไม่เคยเป็นบุตร โดยกาลนานนี้ มิใช่หาได้ง่ายเลย สัตว์ที่ไม่เคยเป็นธิดา โดยกาลนานนี้ มิใช่หาได้ง่ายเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า เพราะเหตุว่า สงสารนี้ กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้น ได้เสวยความทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ภิกขุทั้งหลาย สงสารนี้ กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นอย่างไร น้ำตาที่หลั่งไหลของพวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมา คร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจ โดยกาลนานนี้ กับน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ สิ่งไหนจะมากกว่ากัน ภิกขุทั้งหลาย น้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอ ผู้ท่องเที่ยวไปมา โดยกาลนานนี้แหละมากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ไม่มากกว่าเลย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของมารดาตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกของพวกเธอ ผู้ประสบมรณกรรมของมารดา คร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละ มากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย พวกเธอได้ประสบมรณกรรมของบิดา ของพี่ชายน้องชาย พี่สาวน้องสาว ของบุตร ของธิดา ความเสื่อมแห่งญาติความเสื่อมแห่งโภคะ พวกเธอได้ประสบความเสื่อมเพราะโรค ตลอดกาลนาน น้ำตาที่หลั่งไหลออกของเธอเหล่านั้น ผู้ประสบความเสื่อม คร่ำครวญร้องไห้อยู่ เพราะประสบสิ่งที่ไม่พอใจ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่พอใจนั่นแหละ มากกว่า ส่วนน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่ ไม่มากกว่าเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า เพราะเหตุว่า สงสารนี้ กำหนดที่สุด เบื้องต้น เบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้น ย่อมไม่ปรากฏ สัตว์เหล่านั้น ได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพีที่เป็นป่าช้า ตลอดกาลนานเหมือนฉะนั้น ภิกขุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เพื่อจะเบื่อหน่าย ในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ ภิกขุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึง เพราะไม่แทงตลอด ซึ่ง อริยสัจสี่อย่าง เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้ว ในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสัจสี่อย่างเหล่าไหนเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แทงตลอด ซึ่ง อริยสัจคือทุกข์ อริยสัจคือ เหตุให้เกิดทุกข์ อริยสัจคือ ความดับไม่เหลือของทุกข์ อริยสัจคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ เราและพวกเธอทั้งหลาย จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัฏ ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้ อานนท์ ตถาคตได้บอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าสัตว์จะต้องพลัดพราก จากของรัก ของชอบใจทั้งสิ้น สัตว์จะได้ตามปรารถนาในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่า ข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้ว มีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีการแตกดับเป็นธรรมดา ว่า สิ่งนี้อย่าฉิบหายเลยดังนี้ ย่อมไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นได้ อานนท์ นั่นต้องเป็นอย่างนั้น ความชรามีอยู่ในความหนุ่ม ความเจ็บไข้ มีอยู่ในความไม่มีโรค ความตายมีอยู่ในชีวิต ฉวีวรรณจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้ว และกายก็เหี่ยวย่นหย่อนยาน มีตัวค้อมไปข้างหน้า อินทรีย์ทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมด ทั้งตา หู จมูก ลิ้น กาย โธ่เอ๋ย ความแก่อันชั่วช้าเอ๋ย ความแก่อันทำความน่าเกลียดเอ๋ย กายที่น่าพอใจบัดนี้ ก็ถูกความแก่ ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใคร จะมีชีวิต อยู่ตั้ง100 ปี ทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ความตายไม่ยกเว้นให้แก่ใครๆมันย่ำยีหมดทุกคน สัตว์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นคนหนุ่ม คนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึง ในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดิน ที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็ก และใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุด ฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลาย ก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเรา ริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเอง เราได้ทำไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอ จงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริ อันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกขุใด เป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสาร ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกขุทั้งหลาย เราแลเป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ ฉลาดในเรื่องโลกอื่น เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดต่อวัฏฏะ อันเป็นที่อยู่ของมฤตยู ฉลาดต่อวิวัฏฏะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน